อ่ะก็ตอนนี้นะครับผมลูกค้าดู YouTube แค่หนึ่งคืนครับก็ได้มาจบสดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับรถคันนี้ นี่ <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอ เซ็นเอกสารนะครับชำระเงินแล้วก็เดี๋ยวรอรับรถนะครับ
ใช่ค่ะ ลูกค้าเดินทางมาจากนนทบุรี
ใช่ครับเดินทางมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับมาดูรถประมาณครึ่งชั่วโมง
นะคะ โอ้โหแป๊บเดียวเอง
ก็ตัดสินใจนะครับจบสดแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ใช่คือลูกค้าดูหลายที่นะ แต่ว่าเนื่องด้วยสภาพด้วยราคาด้วยของเราบอกแล้วว่าส่วนลด
ใช่ครับ
มีให้แน่นอน ซื้อสดไม่มีแวตใช่ไหม
ใช่แล้วครับ นี่นะครับผมก็ ลูกค้านะครับ กำลังจะรับรถแต่ทีนี้ภาษีนั้นขาดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราก็ได้ทำการ ขับรถไปต่อภาษีให้นะครับต่อขนส่งโอนย้ายได้ปกตินะครับแล้วก็วันนี้มันโอนชื่อไม่ทันนะครับผมก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะส่งเล่มไปให้กับทางลูกค้านะครับผมตอนนี้ก็ได้ทำพรบให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราขับรถไปตรวจนะครับเพราะว่ารถมันได้7 ปีพอดี นะครับตรวจเสร็จปุ๊บแล้วก็รับป้ายภาษีแล้วก็เซ็นเอกสารให้ลูกค้ารับรถกลับบ้านก่อนครับผม
A few moments later.
นี่นะครับผมก็เราได้เดินทางออกมาจากขนส่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าได้มาแล้ว ภาษีปี68นี่นะครับนี่เป็นขนส่งที่เราออกมาเมื่อกี้นี้โอเคครับก็เดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะได้ไปทำการขัดเคลือบสปาภายในนะครับผมแล้วก็เคลือบเงากันต่อไปครับผมอันนี้ก็เราก็ได้เดินทางกลับมาถึงที่ KR Smart Car แล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ได้พนักงานกำลัง ทำสปาภายในให้อยู่นะครับอย่างเร่งด่วนเลยรวมไปถึง ขัด เงารอบนอกนะครับทำแบบพร้อมๆกันเลยเพราะว่าก่อนที่เอาไปขนส่งอ่ะได้ล้างแล้วรอบหนึ่งนะครับกลับมาขัดเงาให้สปาภายในให้ใหม่นะครับ ทุกจุดเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมโอนนะครับโอนให้แล้ว แล้วเดี๋ยวพอดีวันนี้เล่มอ่ะ รับไม่ทันนะครับเราก็ทำพรบให้ต่อภาษีให้นะครับแล้วเดี๋ยวประมาณอาทิตย์ เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็เดี๋ยวส่งเล่มไปที่อยู่ของคุณลูกค้านะครับแล้วก็คุณลูกค้าก็เซ็นรับปลายทางได้เลย ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเหมือนกันค่าส่งเอกสารอะไรต่างๆก็ไม่ต้องเสียนะครับ
กำลังเช็คอยู่นะเช็คหลายๆอย่างเลย
ใช่ครับทุกจุดครับผม <laughs> พอดีช่างกำลังตั้งเวลาเครื่องเล่นให้อยู่นะครับ
ขัดเพื่ออะไรคะ
ขัดให้มันเงานะครับคุณลูกค้าขัดให้เงาแล้วก็บางทีแบบเป็นรอยขนแมวอะไรเงี้ยรอยมันก็จะจางหายไปนะครับ
มีคิดค่าบริการไหมคะ
ฟรีครับคุณลูกค้าฟรีถ้าลูกค้าไปขัดข้างนอกไม่แน่ใจนะมีราคาตั้งแต่
หลักพันนะ
หลักพันเนี่ยหลักหมื่นอ่ะ ของเราก็คือเนี่ย แถมให้นะครับแถมให้ก็มี
ไม่ใช่ใครก็ขัดได้นะพูดก่อนนะ
ต้องมีฝีมือนะครับคุณลูกค้าถ้าจู่ๆเราไปเอาเครื่อง เขาเรียกว่าปาดน้ำยาปุ๊บเอาเครื่องถูเลยอ่ะรถไปลอยนะนี่ก็ต้องลองดูกันด้วยนะครับต้องหาช่างที่แบบ
เอ๊ะหนูจะไปทำไปสิ
หาช่างที่แบบมีฝีมือในการทำงานหน่อยนะครับหรือว่าแบบช่างที่มีประสบการณ์มาหลายๆปีนะครับเพราะว่าบางช่างเนี่ย จับเครื่องมือเลยบางทีปาดเลยมันก็เป็นรอยนะครับ ถ้าเป็นรอยบางทีแบบกินเนื้อสีอ่ะต้องไปทำสีใหม่อีกนะครับ <laughs> ก็ต้องดูนิดนึงนะครับผม
แต่เงาเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ในเงาแบบเงาช่ำแล้วก็ยิ่งสีดำด้วย
เราเรียกว่าอะไรนะ
นะครับ
เงาฉ่ำ
เงาช่ำนะครับเงาช่ำเพราะว่ารถสีดำอาจจะเงาช่ำกว่าสีอื่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่างเราเนี่ย ขัดรถมา ทุกคันแหละไม่รู้กี่แสนคันแล้วที่เราปล่อยรถออกไป <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางพนักงานของเราได้ทำงานกันต่อนะครับก็เดี๋ยวไปพบกันอีกทีตอน รอรับส่งมอบให้กับคุณลูกค้าครับผม
ครับกล้องนี้นะครับกล้องโทรศัพท์กันนะครับ โอเค
ก็สำหรับคนบ้านก็ทานยาก